พี่น้องจ้า พ้ออีกแล้วจ้า สามดอกค่ะพี่น้อง ทั้งพี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะดอกหนึ่ง นี่ค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ เห็นบ่จ้ะ สามดอกค่ะพี่น้อง ป๊าด ยังมี เฮ้ย ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ นี่ค่ะพี่น้อง เก็บเอา ป๊าด ดอกอ้วนๆ เลยค่ะ เอาจังใดล่ะนี่ เอาจังใดล่ะพี่น้องนี่ ไงไหม โอ้ย สิบ่มุ่นซะติ โอ้ย พี่น้องละเห็ดดอกน้อยๆ มุ่น ละเห็ดดอกน้อยๆ มุ่น เฮ็ดจังใดคือสิเอาได้นี่พี่น้อง งัด <laughs> ว้าย พี่น้องจ้า สามดอกค่ะพี่น้อง สามดอก ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลาย พ้ออยู่เรื่อยๆ ไปจ้าพี่น้อง ไปต่อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า พี่น้อง เห็ดอันเผิ้งหวานออกอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า นี่พาพี่น้องมาป่าค่ะพี่น้อง ป่าก็บ่ไกลจากบ้านดอกค่ะ ป่าอยู่ใกล้ๆ บ้านค่ะพี่น้องจ้า โอ้ย ดีใจแฮง เห็ดเผิ้งหวานออกค่ะพี่น้องจ้า ไปเบิ่งกันค่ะพี่น้องจ้า ไปเบิ่งกัน ลืมเปิดกล้องพี่น้อง เก็บเอาเห็ดดอกนี่ <laughs> ลืมเปิดกล้อง ว่ามันเจ้าของเปิดกล้องแล้วพี่น้อง โอ้ยเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ยตาย หนามเกาะหนาม เดี๋ยวเด้อค่ะ หนาม นั่นพี่น้องเบิ่งค่ะ เบิ่งพี่น้อง นี่พี่น้องจ๋า โอ้ย แต่มันเย้าดีใจแฮงหลายค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งหวานออก เห็นตั้งแต่ซุมพี่เล็กเก็บ นี่ค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง ฮ้าย พี่น้อง เย้าได้เห็ดเผิ้งหวาน นั่นล่ะค่ะ ได้ตั้งว่าสี่ดอก ย่อมเดียว ย่างหาอีกก่อนค่ะพี่น้อง เฮ้ย ดีใจแฮงค่ะพี่น้อง ดีใจว่าซั่น ยังบ่ทันได้อันนี่อยู่ บ่แม่น อันนี้อันสิเป็นเห็ดอันแครอทค่ะพี่น้อง แต่มันเฒ่าแล้ว เย้าเห็นหลายเทื่อแล้ว แต่ว่าเย้าบ่ได้เอามัน เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้อง พ้อกันเด้อค่ะ พี่น้อง เห็ดอันนี้ก็กินได้เด้อค่ะพี่น้อง นี่ นี่ค่ะพี่น้อง เด็ดเอามาจักดอกก่อน แต่ว่าเย้าบ่เอาค่ะ นี่ค่ะ กินได้เด้อค่ะพี่น้อง นี่ ขามันสิเป็นเหลืองๆ ลักษณะขามัน แล้วก็ตรงดอกมันสิเป็นเมือกๆ ค่ะพี่น้อง กินได้ค่ะ หลายพร้อมค่ะ นี่ค่ะ ดอกหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ทั้งพี้ ทั้งพี้ค่ะ ดอกหนึ่ง แล้วก็มาทั้งพี้ค่ะพี่น้อง ทั้งว่าหลายดอก โอ้ บ่มันเหยียบเห็ดติ เดี๋ยวเด้อค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นเต็มเลยค่ะ ยาวไปฮอดพุ้น ยาวไปฮอดพุ้นค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเย้าไปพาพี่น้องไปตัดตีนเนาะค่ะเนาะ ตัดตีนจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิพาพี่น้องมาเก็บเอาเห็ดดำค่ะ แต่ว่ามาเห็นเห็ด เห็ดเผิ้งหวาน โอ้ย แต่มันดีใจหลายค่ะพี่น้อง มาสวยแล้วเด้อค่ะนี่ แต่ว่าขามันเหลืองเนาะ ขามันเหลืองค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะค่ะ ก็งามเด้อค่ะ โอ้ย ได้ดอก ใส่กะต่า แต่ว่าก็ขาเหลืองเนาะ ขาแมงค่ะพี่น้อง เสียดายเนาะ <coughs> อากาศเย็นค่ะพี่น้อง ก็เป็นหวัดเป็นไอ มึง โอ้ย เสียดายเนาะค่ะ เสียดาย เสียดาย นี่ค่ะ โอ้ย หนามปักดาก <laughs> บ่คิดว่ามันสิออกอีกด้วยซ้ำนะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันหนาวนะค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย อ่อนซ้อนหลายค่ะพี่น้อง ไปต่อจ้า นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดอกบักใหญ่พี่น้องจ้า ป๊าด พี่น้อง เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน สมาดอกใหญ่คักแท้พี่น้องพุ้นน่ะ เฮ้ย มีฮอดโตทาก <laughs> ถ่ายรูปซะก่อน เบิ่งจ้ะพี่น้อง ดอกบักใหญ่ ป๊าด พี่น้อง มันออกอีกเด้อค่ะนี่แม่ เห็ดแม่ ป๊าด ทำไมดอกใหญ่ดอกยิ่งคักแท้พี่น้อง อุ้ย แต่มันขาตันดีแท้บัดที่นี่ มันแท้ มื้ออื่นฝนตกพี่น้องเอ้ย คือมันแท้เนาะบาดนี้เนาะ ว้าย พี่น้องพุ้นน่ะค่ะ ดอกงาม ดอกบักใหญ่ โตทากกินเกือบเบิดค่ะพี่น้อง ไปต่อจ้า พี่น้องจ้า ไปต่อจ้า มันหมานได้ไหมเนาะ เบิ่ง เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ย โทษหลายๆเด้อค่ะ ลืมข้าวอีกแล้ว ไปต่อจ้า นี่จ้ะพี่น้อง เกิดอยู่จ้ะพี่น้อง แต่มันหังเกิดห่างๆค่ะ เอ้ย อีกะปิงพะนะ พี่น้องกันนะ อุ้ย อุ้ยตาย ทากกินมันสองดอกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะดอกหนึ่ง มื้อนี้ว่าสิเก็บเห็ดดำ บ่เก็บเห็ดดำละค่ะ เลาะหาเห็ดเผิ้งหวานค่ะ บัดที่นี่ มีอีกบ่น้อ ว้ายพี่น้อง มันออกอยู่จ้ะพี่น้อง แต่มันยังออกห่างๆ จ้า เห็ดขอนสนก็หลาย แต่มันหังบานเบิด เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายเสียบไม้ก่อน <laughs> เสียบไม้ นี่ค่ะ เห็ด โอ้ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง กะพอได้ อุยตาย กะพอได้อยู่จ้ะพี่น้อง ไป เบิ่งแน่ค่ะพี่น้อง อุ้ย อ่อนซ้อนหลาย คิดว่ามันสิบ่ได้เก็บอีกแล้วค่ะ เพราะว่าหนาวมันมาแล้วนะ เพราะว่ามันหนาวนะคะพี่น้อง เฮ้ย ทากกะแต่แม่นหลายเนาะ ทากหลายหลายพี่น้อง ทาก นี่จ้าพี่น้อง ไปต่อจ้า พาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดอันนี้นำกันจ้ะพี่น้อง เบิ่งแน่ค่ะ หลายหลาย เห็ดเบื่อค่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ อ้วนๆ เห็ดอันป่านี่คิดว่ามันสิบ่ออกเห็ดค่ะพี่น้อง ออกอยู่ค่ะ เห็ดอันดำขาเหลืองนี่ค่ะ พู้นค่ะพี่น้อง มันออกยาวๆ ไปทางพู้น ไกลๆ ทางพู้นค่ะพี่น้อง มันออกไปอยู่ค่ะ คิดว่ามันสิบ่ออกค่ะพี่น้อง ออกอยู่เนาะค่ะเนาะ ยังน้อยๆ อยู่ค่ะ แต่ว่าหังทรงคือสิดอกบ่ใหญ่ดอกค่ะ เป็นเหี่ยวๆ ค่ะ ไปต่อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า ดอกบักใหญ่ ป๊าด พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งดอกเห็ดพู้นนะ ปัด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  พี่น้องจ้า อ่อนซ้อนแท้ อันนี้แม่อ่อนซ้อนหลาย สมาดอกใหญ่คักแท้ ค่ะ ดอกนี้ขาตันๆ ค่ะพี่น้อง โอ้ย นี่ค่ะ ปาดค่ะพี่น้อง ปาด ปาด ไปต่อจ้าพี่น้อง พ้อแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆ หนึ่งค่ะ ตัดตีนเนาะค่ะเนาะ เห็ดมันยังบ่ทันได้ออกหลายมั้ง หรือมันออกส่ำนี้ หรือมันออกหลายก็บ่รู้อะค่ะพี่น้อง มันออกอีกไหม ดอกรุ่นนี้พอดีเลยค่ะพี่น้อง ตาแซ่บ ไปต่อจ้าพี่น้อง เห็ดตัวนี้ค่ะพี่น้อง นี่เป็นเห็ดเผิ้งหวานเนาะค่ะเนาะ แม่นเด้เนาะ มันสีขาวคนล้นไหมค่ะ ทั้งพี้ก็มีค่ะพี่น้อง ทั้งพี้ก็มี แม่นค่ะ เห็ดเผิ้งหวาน พี่น้อง ทั้งพี้ก็มีค่ะ เพิ่งเด้อค่ะ ถอดกล้องก่อน <laughs> ถอดกล้องก่อน พี้ค่ะพี่น้อง โอ้ย เลือกเอา โอ้ย โอ้ย มันสิออกเบิด ยังบ่ทันได้เอาดอก มันสิออกเบิด เบิ่งอีกก่อนค่ะ ปีกายนี่ มาบ่ทันค่ะ มันเฒ่าเบิด แต่ว่าดอกมันบ่ได้เป็นสีนี่ค่ะพี่น้อง ดอกมันเป็นสีแดง แดงซ้ำๆ เพราะว่ามันถืกแดดเนาะ พี้ค่ะพี่น้อง ดอกน้อยๆ มันค่ะ นี่ค่ะ ดอกน้อยๆ มันสองดอก ไว้จ่งไว้ซะก่อนค่ะ หลายดอกอยู่ อันนี้เอาซะก่อน เพราะว่าดึงออกมาแล้วเนาะค่ะเนาะ ตัดตีนจ้ะพี่น้อง โอ้ย นั่งอันมีแมงอยู่กลางใจค่ะพี่น้อง ฝนตก ฝนตกบ่ได้เซาได้เด้อค่ะนี่ มื้อแลงก็สิตกอีกล่ะค่ะ เพิ่นว่า มื้ออื่นก็สิตกเบิดมื้อเพิ่นว่า เพิ่นว่าเนาะ พยากรณ์อากาศเพิ่นว่า เอ้ย นี่จ้ะพี่น้อง ไปต่อกันเลยจ้า เอา ตัด <laughs> ไปต่อเลยจ้า ตัดเห็ดทันได้เบิดอยู่ นี่ค่ะพี่น้อง มันอมน้ำเนาะ ไปต่อจ้า พ้ออีกแล้วค่ะพี่น้อง ซั่วสิพ้อค่ะพี่น้อง ป่านี่ก็หัวแต่ได้ดอกแรกค่ะป่านี่ เฮ้ย พี่น้อง มันก็หัวแต่เริ่มออกไหม เบิ่งค่ะพี่น้อง งามงาม ตัดตีนเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ มือแดงเบิด <laughs> หิ้วกะต่า เห็ดมันนั่นน้ำหนักหลายค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันอมน้ำแหม เห็ดมันอมน้ำ นี่จ้ะพี่น้อง งามอยู่เนาะค่ะเนาะ เอ้ย งามค่ะพี่น้อง มันสิออกอีกหลายบ่ฮู้ มื้ออื่นจั่ง มื้อใดฝนบ่ตกจั่งค่อยมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ไปต่อจ้า พ้ออีกแล้วค่ะพี่น้อง พ้ออีกแล้ว เอ้ย จั่งซี้ก็เอาได้ค่ะพี่น้องนี่ ตัดตีนค่ะพี่น้อง ขามันอันนี้เนาะ เพราะว่าฝนตกคักแน่ ขามัน ป๊าด จ้ะพี่น้อง ไปต่อจ้า พี่น้องจ้า พ้ออีกแล้วจ้า สามดอกค่ะพี่น้อง ทั้งพี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะดอกหนึ่ง นี่ค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ เห็นบ่จ้ะ สามดอกค่ะพี่น้อง ป๊าด ยังมี เฮ้ย ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ นี่ค่ะพี่น้อง เก็บเอา ป๊าด ดอกอ้วนๆ เลยค่ะ เอาจั่งใดล่ะนี่ เอาจั่งใดล่ะพี่น้องนี่ ไงไหม โอ้ย สิบ่มุ่นซะติ โอ้ย พี่น้องละเห็ดดอกน้อยๆ มุ่น ละเห็ดดอกน้อยๆ มุ่น เฮ็ดจั่งใดคือสิเอาได้นี่พี่น้อง งัด <laughs> ว้าย พี่น้องจ้า สามดอกค่ะพี่น้อง สามดอก ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลาย พ้ออยู่เรื่อยๆ ไปจ้าพี่น้อง ไปต่อจ้า จ้าพี่น้อง ยังมีบานค่ะพี่น้อง เอ้า เฒ่าแล้วค่ะพี่น้อง ว่ามันบานซื่อๆ บ่แม่นค่ะ เฒ่าแล้วค่ะ มาเบิ่ง อันนี้จักแม่นบ่แม่นค่ะพี่น้อง นี่นะ นี่นะ นี่นะพี่น้อง แม่นบ่นี่ โอ้ย เห็ดเบื่อ เห็ดเบื่อจ้ะพี่น้อง บ่แม่น ไปต่อจ้า นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า โตทากกินเกือบเบิดล่ะ ทางนี้ นี่ โอ้ย <laughs> แกะตัวทากออกค่ะพี่น้อง โอ้ย ตาย กล้องหลุดขา นี่จ้ะพี่น้อง งามอยู่จ้า ไปต่อจ้าพี่น้อง ดอกนี่ดอกใหญ่คักค่ะพี่น้อง พุ้นนะ พุ้นนะค่ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะ ถอดกล้อง พุ้นนะค่ะพี่น้อง ปัดปาด ดอกบักใหญ่ เอ้ย พี่น้องจ๋า ปาด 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 ดอกเห็ดแหม พุ้นนะค่ะ ถืกหยังกินไปกะพองค่ะพี่น้อง ตัดตีนก่อนเลยเนาะค่ะเนาะ ปาด พี่น้อง เย้าละอ่อนซ้อนแท้บัดทีนี้นะ ก็เริ่มมีหนอนจ่อขามันเนาะ เหลืองๆ พร้อม เพราะว่ามันฝนตกแฮงเนาะ ฝนตกอยู่บ่เซาเนาะ พี่น้องจ๋า เบิ่ง เบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งความใหญ่ของมัน ความใหญ่ของมันค่ะพี่น้อง ไปต่อจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง พี่น้องแล้วเห็นบ่ค่ะ นำทางค่ะพี่น้อง นำทาง นี่ค่ะ นำทางก็เกิดค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง อุ้ย ดอกงาม เกิดอยู่หม่องนี้มีแต่ดอกอ้วนๆ ใหญ่ๆ อุ้ย นี่ค่ะ ดอกน้อยๆ ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ นี่ เห็นบ่ค่ะ เฮ้ย เก็บค่ะพี่น้อง เก็บ เก็บ ทาก <laughs> นี่ค่ะพี่น้อง ปาด งามคักค่ะพี่น้อง อ่อนซ้อนค่ะพี่น้อง กำลังออกเลย ไปต่อจ้า จ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมันยาวเนาะค่ะเนาะ จ้าพี่น้องเบิ่งค่ะ นี่ค่ะ ผลงานได้เนาะค่ะ ก็ได้หลายดอกค่ะพี่น้อง บัดนี้เราก็สิพาพี่น้องไปเมือค่ะ บ่เมือก็สิเฮ็ดคลิปสองค่ะ คลิปสองก็คือ เก็บเอาเห็ดดำค่ะพี่น้อง บัดทีนี้เนาะค่ะ เฮ็ดคลิปเก็บเห็ดดำก่อนเด้อค่ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า